สวัสดีพี่สู้ผู้สุขคนกับผม ก็คิดมาตามแนวทางของปู38โค้งสุดท้ายกันเนาะพี่น้อง ว่าปู38เฮาสิเน้นย้ำให้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะกับเลขลูกสาวปูเด้อพี่น้องเด้อ FC ก็ถามกันเขามาหลายบอกให้ไปตามปู38โค้งสุดท้ายแน่เนาะพี่น้องเนาะ เอามาแล้วพี่น้อง มาหอดมาถึงแล้ว อ๋อเมียยาก ไก่หนึ่งได้ การนมัสการครับผม
เจริญพร
เป็นไดปูโค้งสุดท้าย คัก
เนี่ยสูตรนึงเด้อ
ครับ
สองตัวมาตัว
สองตัวมาตัว
ออกน้ำกันก็ออกออกน้ำกันก็ออก
สองตัวมาตัวมีตัวไหนปู มี3กับ6
3 กับ 6
3กับ6โอ้ แต่ว่าปูคือวงกลม3ปูมัก3ตัวนี้
3 มา 3มันออกน้ำกันก็ออก3663นี่
ครับ เอาปูอัน ล่างหรือบนปูนั่น
92 ล่างล่างเด้อ
โอ้อันล่างนี่3กับ6ที่
3 กับ 6
ถ้าวิ่งก็วิ่ง3กับ6ปูน่ะ
3 กับ 6ออกน้ำกันก็ออกเลย
วิ่งล่าง
นี่เดี๋ยวบางหัน9 กับ 2มันมา2
ครับ มา2
นี่เห็นบ่ทับที่เทียสูตร ออก9 1ก็ดี8 กับ 1 9 1 9 กับ 2ออก26ปานนี้ก็3 กับ 6นี่ก็นี่0 กับ 3ออก06 0 กับ 3ออก20
วิ่งล่าง3กับ6
3 กับ 6
3กับ6นี่
แล้วตัวนี้ก็มากขึ้นกัน
3 กับ6นี่ปูมักตัวใดแห้งปูโอ้ปูวงกลม3แล้ว
3 6ตก 6นี่เด่นนะตัวนี้ก็3
ปูวงกลม3มาแม่นบ่ ครับ สูตรนี้ก็3
0 3 งามบง 3
เอาสูตรนี้มันได้1 2 3ตัวปู
1 2 3มาบ่พิจารณานี่ก็1 2 3บางให้กันนี่เด้5 6 7มา6 9 0 1มา1มา1 กับ 9 6 7 8มา06นี่ตัวนี้คือกันมา6ด้วยตัวนี้ นะ6 กับ
ครับ ครับมันส้นที่6ส่วน
9นี่คือ
6 กับส้นตัวปู
นี่ก็3 กับ 4มา3คือเก่า3 กับ 4 3 กับ 4นี่ก็6 กับ 9
6 6กับ9
นี่เป็น3663ดีเอาไปมาเด็ก3663เนี่ย
แต่ว่าก็ต้อง6กับ3นี่ต้องมาแม่นบ่ปู
ต้องมาแน่นอน6กับ3
เอาอันจับคู่ล่างนี่ปู
ผู้ล่างให้ผู้มัก มันหลายสูตรเนาะ แต่ว่าคู่นี้ผู้มัก3 6 6 3นี่แหละ
อืม
ซุ่มมือก็
เอา6 3คู่หนึ่งอันบ่ปู
6 3 3 6
แต่ว่าเลขวิ่งมานำกันได้
มาไปเลยมาไปเลย
6 3
9 4 9 5 0นี่ก็ได้9 0เป็น9 9 4 9 5 9 2 0นี้ได้9 4 9 5 9 2
อืม มันคนละสูตรแม่นบ่ปู
คนละสูตรคนละสูตรสูตรนี้ก็ถือดีกัน
94 95นี่เขียนลงบ่ปูนี่
เขียนลงโหลด
เลขล่างกันบ่ปูนี่
เลขล่างดิ9 4 9 5 9 2หลักหน่วยมันบ่ทันผิดก็เสียแล้วสูตรนี้ก็ได้นี่นะ
ครับ
นี่ ทันผิดก็เสียเลย นี่บางหันนี่เดี๋ยวก็6นี่ก็4 5 2นี่ก็8 9 2 6ออก6บางหัน3 4 1ออก9 1นี่ก็ถือดี หลักหน่วยมัน หลักสิบก็4ตัว9 0 1 6 0
แต่ว่า
ซึ่งเป็น3663นี่แหละเลข
แต่ว่าเลขวิ่งนี่ปูให้3กับ6แต่ว่าปูหัน3กับ6จับใส่กันบัดนี้94 95 92นี่มันคนละสูตรเนาะปูเนาะ
คนละสูตร
คนละสูตร
คือดีกันอันนี้ก็ได้
แต่ว่าปูไปมากัน6336เนาะ
สูตรนั้นมันมาถือยาวเลย แต่ว่าผู้ก็ซื้อ94 95 92นี่แหละ
อ๋อ
94 95 92มันส่วนตัวนี้ คือโกะ นี่
โอ้สูตรนั้นมันส้นเก่าหลายบ่ปู
6กับ9นี่ก็นี่คือกัน9 6กับ9 9นี่สูตรนี่ก็ถือดีดีมากตัวหนึ่ง3กับ4ว่าพวก3เหมือนมัก3 3กับ4นี่บางกับ2กับ3 9กับ0 0กับ1คือดีอันนี้ก็ได้สูตรนี่ คือดีแฮะ3กับ4มาเพราะว่าช่วง3ในบ้านแม่นี่แหละเลข
อืม
สูตรนี้คือ3 6 6 3สูตรนี้9 9สูตรนี้เดือนเก่าเลย9 3 9 9 4 9 5 9 2
บัดนี้เลขบนในปูวิ่งตัวไหนปูบน
เลขบนผู้0 7 9 0 9 7เท่านี้
บ่เลขวิ่งไหมปู
วิ่ง7เนี่ยผู้เลขบน วิ่ง7บน นี่เด้อนี่
ครับ
นี่รับหน่วยมันจะเพียงเจีย
อันบนบ่ปูน
นี่ปูมัก7กับ2เท่านั้นรับหน่วยมัน
โอ้
7กับ2นี่ บ้างกับ4นี่ ลงรับหน่วยบน ห้าก้อนกับ6นี่มันจะผิดเสียดอกตัวลักทิพมันผิดแล้วบางหัน ตัวนี้สูตรนี่
หลักสิบผิด
ลักนี้มันจะผิดนี่บางลง4บางหันนี่ มันถือ2 4ห้าก้อนกับนี่6นี่4 6ห้าก้อนกับ2ลักหน่วย บน
บาดในงวดนี้แม่น
นี่
782
เอา7กับ2หลดคือหลดผู้มัก7แห้งได้
อืม
9 7
เอ้าปูมักเจ็ดปูคือไปวงกลมสองสั่น
2ก็เอามักอยู่มักทำกันน่ะ97กับ92
โอ้97
97 92นะ
92ปูให้ผมล่างเอาดินี่
นั่นแหละมันเป็นบนล่างเนี่ยแต่ว่าให้เอาบนไปนั่ง
อ๋อ เอ้า97 92แล้วก็72บ่ปู เอองวดนั้น มันสิบ่มา มันสิบ่มา92บ่
92
บนกับล่างมันคือตรงกันปู
นั่นเดี๋ยวมันมาคือกันแหละ
บนกับล่างมันตรงกันมันสิบ่มา 92บ่
บ่ มักอันนี้ นี่เก่า 3กับ4มาตัวนึง3กับ4 3กับ4โอ้เด็กล้างผู้หวานมาอยู่แน่นอนเลย นี่เดี๋ยว
ครับ
นี่เดี๋ยวนี่ สองตัวมาตัวมันจะพิจารณานี่ พร้อมกันก็ออกเนี่ย
0กับ 3
สองตัวมาตัว
0กับ3
นี่งอมานี่มันเต็มเลยนี่ งอมานี่สองตัว
โอ้3กับ6ตัวเก่า
สาม
อันนี้เลขล่างตัวนี้
เรียกล่าง3กับ6นี่เดี๋ยวสูตรมันเดี๋ยว3 6เลย
อืม
นี่เดี๋ยวสูตรมันเดิน
โอ้ยบ่เป็นดอกปูหลายปานนั้น บ่เป็นดอก หลาย
3 6มาแท้แล้วนี่มาตัวหนึ่งเดือนนี่3กับ6
ตรงไม่เห็นบ่ปู
มาแท้เด้อ3
ครับ
กับ 6มาแท้
ปูแต่ว่าเลขบนปูแต่ว่าเลขบนปูให้สามคู่นี่บ่
มีเท่านั้นแหละเดี๋ยวบน
อืม ผมนึกว่าสิมีอีกบ่ได้พี่น้อง
บ่
เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเอาบัดนี้ แต่ว่าเลขมันคืออันบน กับล่างคือจังตรงกัน
ผู้ว่ามักหาแถวกันเด้อ มาตัวนึงแท้เนี่ย
3 กับ 6
3 กับ นี่บางหันกันเนี่ย9 กับ 2 9 กับ 2มันก็ออก2
2 4
2 6หนึ่งล่าง
2 4 2 6
อันนี้คือกันนี่ก็ได้นี่8 กับ 1ออก9 1อันนี้ก็นี่0 กับ 3ออก0 6 0 กับ 3ออก2 0 5 กับ 8ออก8 7 0 กับ 3ออก0 6 2 กับ 5ออก8 5 3 กับ 6ออก3 6 3 กับ 6ออก3 2 1 กับ 4ออก5 4 5 กับ 8ออก5 0ที่เราเขียนหรอกนี่
ครับ
มาแท้สองตัวนี่
อืม
6 3 กับ 6
ครับ แต่ว่าบนปูให้วิ่งเจ็ดเนาะปูเนาะ บนวิ่งเจ็ดแต่ว่าจับคู่97แล้ว92 แล้วก็72
นี่เลย เรื่องนี้ได้3 กับ 6เบิ่งมันมาชนตัวนี้
ครับ
นี่1 2 3ชน3มึงเอานี่5ก้อนเกิด5 6 7ออก6
ครับ
9 0 1ออก1 6 7 8นี่เลย
อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเอา
06 ส่วน 3เด้อส่วน3
อันนี้ ล่างนี่ปูให้วิ่ง3 กับ 6เน้นที่3เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าปูมาจับคู่ให้ต้าน63 36หางเดียว
เท่านั้นแหละเท่านั้นแหละ
บาดนี้ก็
มันตึกดีมันดึกดีกว่า
94 95 92นี่เรียกคนละสูตรเนาะปูเนาะเรียกคนละสูตรเฉพาะสูตรนี่3 กับ 6นี่ตั้งได้ต้องมีไม้เห็นเนาะปู
มีมาเห็นแค่
เอาพี่น้องหาใส่เอาเด้อเพราะว่าปูจับให้คู่เดียวคือ3663ล่ะ ปูจับให้คู่เดียว อ่ะ
นี่แล้วเนี่ย มาตัวหนึ่ง
ครับ
1 2 3นี่ได้สูตรมันไปมักสูตรมันนี่
ครับ
สองคงที่นี่หมื่นนี่บวกพัน
เอา
บวกสองคงที่นี่ใส่กัน นี่1 2 3มันต้องมี ส่วนสามมัน
อืม
อันนี้ก็5 6 7นี่สูตรมัน
ครับอ่ะ
นี่สูตรมันนี่ได้หมื่น บวกพัน บวกสองคงที่นี่นี่ บวกได้แล้วก็นี่ดิ1
ครับ
2 3บด5 6 7มา6วัน9 0 1ออกมา9 1 6 7 8ออก0 6 8 9 0ออก2 0
เอาพี่น้องมักตัวใดก็หาลอตเตอรี่เนาะปูเนาะหาซื้อลอตเตอรี่กันเอาโชคมานกันครับ
เด้อ ไป มักสูตรมันก็นี่แหละสูตรมันเด้อ
ครับ
บอก งวดนี้มาสามเนี่ยมันชนสาม
ครับ
นี่มาก้อนกันนี่สองกับสาม ชนสอง
เอาปูเรียกลูกสาวปูตัวไหนก่อน
26 โอ้95กับ36 63มันถืองวดนี้
บ่อันที่แรกปูคือว่าอหย่างก็85บ่
ไป95
โอ้95บ่
เออ95แล้วเรียกมันถือแล้วก็
โอ้95
36 63มันซื้อไปอยู่
95กับ63บ่
เออ63 36เนี่ยมันถือ
แต่ว่าเลขเพิ่น แต่ว่าเลขเพิ่นบ่หลายเนาะปูเนาะ
มันบ่แล้วมันบ่หลายตัว
เลขเพิ่นบ่หลายตัวเด้ แต่ว่า63นี่สิเป็นตัวกันไปเพิ่นบ่
เออนี่แหละ
อ๋อพี่น้องป่านนี้ มาเบิ่งกันของลูกสาวปู เพิ่นให้95เด้อพี่น้องเด้อตัว63นี่สิเป็น ตัวกันตัวรอง เป็นตัวกันตัวรองเพิ่นคือเป็นตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตัวกันเพิ่น ตัวเพิ่นมาคักๆนี่คือ95เด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเอากับของปูก็ได้ เอา กราบขอบพระคุณปูครับผม
เออเจริญพรเออโชคดี
สาธุปูคอยเขา เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม